โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ แอดออฟเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับเกมใหม่คุณผู้ชมนะครับเป็นเกมมือถือนะที่มีชื่อว่าเกม Speed Drifter นะครับของ Garena เองนะครับบอกเลยว่าเกมนี้มันมากคุณผู้ชมนะครับเป็นเกมแนวแข่งรถนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับคลิปแรกสุดเลยประเดิมนะครับเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูกันนะครับกดสตาร์ทเข้าเกมไปเลยว้า อ่ะมาเข้าสู่หน้าล็อบบี้ของเกมกันนะครับนี่เลยก็จะมีโบนัสเติมเงินครั้งแรกด้วยคุณผู้ชมนะครับได้ไปพวกรถแข่งใหม่ๆของเรานะครับเป็นพวกแฟชั่นนะผมเอยนะครับชุดเครื่องแต่งกายนะครับรองเท้านะครับก็จะมีแบบเจ็ดวันสิบวันแล้วก็แบบถาวรเลยคุณผู้ชมนะครับเมื่อเติมครบหนึ่งร้อยยี่สิบ diamond นั่นเองนะครับผมนี่รถแข่ง เค ยี่สิบสี่ คันนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็จะมีกิจกรรมเปิดเซิร์ฟเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ผมไม่อยากให้พลาดเลยคุณผู้ชมนะเพราะว่ามันจะมีการแลกปีกถาวรเป็นแฟชั่นด้วยคือโคตรสวยเลยนะครับอันนี้เนี่ยนะครับเป็นของฟรีที่สามารถหาได้ในเกมนะครับมาเห็นป่ะอย่างเฟี้ยวนะครับแล้วก็เกมนี้มันจะมีค่าแฟชั่นตัวละครด้วยนะครับคือขับรถเก่งเดียวไม่พอนะครับเออมันต้องเท่ต้องหล่อด้วยคุณผู้ชมจัดไปนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมายตรงนี้เลยนะครับรีบๆมาเล่นกันนะมันเพิ่งเปิดเซิร์ฟคุณผู้ชมนะครับอย่างมันเลยนะครับตอนนี้ผมก็เล่นมาถึงเลเวลหกแล้วนั่นเองนี่นะครับฉลองเปิดเซิร์ฟนะด้วยปีกอันนี้นะครับ Let's Relax นะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับรับนาฬิกาสุด cool ด้วยนะครับวันที่หนึ่งนะครับบัตร อี เอ็กซ์ พี นะครับ Purple Crystal นะครับแล้วก็นาฬิกา Exotic Realm ด้วยนะครับนี่เลยคุณผู้ชมก็ไม่ได้ยืมใครมานะครับแจกให้ด้วยคุณผู้ชมจัดไปนะครับ login เท่านั้นแล้วก็นี่เลยรถคันแรกนะครับ Saga รถคลาส A คือรถเกมนี้เนี่ยจะมีแบ่งเป็นคลาสด้วยนะคลาส B คลาส A คลาส S อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูระบบต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปซิ่งกันสักแบบหนึ่งก่อนละกันนะครับนี่เลยเข้าที่หน้าห้องแข่งหลักนะครับนี่คือมันจะมีลูกศรจิ้มนำทางอยู่นะครับจะมีสี่ rank คุณผู้ชมมือใหม่สมัครเล่นมืออาชีพแล้วก็มือโปรนะครับตรงนี้เนี่ยจะขึ้นกับค่าเลเวลหลักนะครับหรือว่าในเกมเนี่ยจะเรียกว่าใบขับขี่คุณผู้ชมว่าใบขับขี่ของคุณเนี่ยเลเวลเท่าไหร่แล้วนะครับเนี่ยก็จะมีห้องนะครับที่คนสร้างเอาไว้นะครับแล้วก็เราสามารถเข้าไปร่วมจอยได้นะครับเนี่ยก็จะมีห้องที่ยังรอคนอยู่หรือว่ายังไม่ได้เริ่มนะครับแล้วก็มีห้องที่เริ่มไปแล้วด้วยนะครับเนี่ยสามารถที่จะค้นหาห้องแข่งนะครับหรือว่าจะสร้างห้องแข่งเองก็ได้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่ on เกมอยู่เนี่ยเขาเข้ามาเล่นกันนะครับอ่ะผมสามารถกดที่ match ได้เช่นกันนะครับนี่เลยจะมีอยู่สี่โหมดคุณผู้ชมนะครับมันจะแบ่งเป็นสองโหมดหลักคือโหมด Racing นะครับคือแข่งกันแบบธรรมดาเน้นความเร็วนะครับกับที่สองคือโหมดของ Battle นะครับโหมดนี้จะมีการเก็บไอเทมเพื่อยิงกันด้วยสนุกมากคุณผู้ชมโคตรเพลินเลยนะครับอ่ะไปลองโหมดธรรมดานะครับ Solo Racing ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะชวนเพื่อนเข้ามาเล่นได้ด้วยนะครับโอ้โหดูคุณผู้ชมเพื่อนผมไปเวลสิบสาม ยี่สิบหก สิบห้าโอ้โหไปกันไกลมากนะครับอ่ะเมื่อมาคนเดียวนะก็สามารถกด match ได้เลยนะครับตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็มันจะทำการค้นหาห้องนั่นเองเฮ้ยเจอแล้ว มาแล้วนะครับตอนนี้ก็โหลดเข้าเกมกันมาคุณผู้ชมนะครับด้านล่างจะมีรายชื่อผู้เล่นทั้งหกคนนะครับที่จะมาแข่งแมตช์กับเรานะครับนี่เลยมาขึ้นรถกันมาแล้วนะครับนี่ตัวผมนี่ อาร์ วี แฟชั่นสิบนะครับแล้วก็จะมีหนึ่งคนนะครับที่ค่าแฟชั่นเนี่ยสูงสุดนะครับก็มันจะโชว์เอาออกมาแบบเด่นๆเลยนะครับเออว่าคนนี้แต่งตัวแบบดูดีมีเสน่ห์เหลือเกินนะครับมาพร้อมคุณผู้ชมนะครับหกคันเรียงรายมาเลยครับสาม สอง หนึ่งและกดนี่เข้าไปครับนี่นะครับมันจะสามารถออกตัวแบบ perfect ได้นะครับโอ้ย drift เข้ามาครับนะไปเลยครับมันจะมีการ drift ที่เรียกได้ว่าทำให้สามารถเรากด boost ได้นะครับนี่เลยนะครับผมอยู่ที่สี่นะและ drift มาจังหวะนี้ครับอืม drift มาแล้วกด mini boost จัดไปครับโอ้โหบอกเลยว่าผมนี่ฝึกมาแล้ว โค้งหักศอกตรงนี้สวยงามสวยงามได้อยู่ได้อยู่พรุ่งนี้ได้อีกเฮ้ยเพื่อนใจเย็นมาดิแข่งกับเราเปล่าผมนี่นักซิ่งสายฟ้าตัวจริงกดไนโตเข้าไปครับและมาจังหวะนี้อืม drift อุ้ยชนไปหนึ่งทีนะแล้ว drift มาครับสวยงามปาดมาจังหวะนี้เฮ้ยเข้าหัวใจนี่ครับจะมี turbo boost ด้วยนะครับทางตรงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมันต้องใช้ไนตัสครับนี่แล้วแซงแล้ว drift โชว์เพื่อนไปทีหนึ่งโอ้โหที่หนึ่งว่ะที่หนึ่งว่ะเอาเลยครับเอาเลยครับแล้ว drift ตรงนี้สวยๆครับนี่แล้วกด boost ไปอีกหนึ่งดอกครับเอออันนี้คือโหมดการเล่นธรรมดาคุณผู้ชมนะครับมันจะไม่มี item ให้เก็บนะครับคือต้องอาศัยเทคนิคล้วนๆเลยนะครับการ control ที่ดีนะครับโอ้ยแล้วมันจะมา <laughs> ตกน้ำไปแล้วอุ้ยโดนแซงที่สองอยู่ไม่เป็นไรอุ้ยมาอีกคนนึงเฮ้ยพี่จีนว่ะพี่จีนว่ะอุ้ยเซิร์ฟนี้มันสีใช่ไหมได้เลยครับกด boost เข้าไปดิ boost แล้ว drift ให้เพื่อนดู drift ให้เพื่อนดูแล้วนี่ครับเข้าหัวใจแล้วกด boost ไนตัส flying boost landing boost รัวๆเล่นท่า combo ครับแล้วตรงนี้ drift สวยๆบอกเลยผมนี่อย่างเซียนเหมือนเรียนมานะครับเออโหมด tutorial มีสอนให้ดูอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยนะครับแน่ drift อย่างเท่เห็นไหมโอ้โหบอกเลยนี่ lap หนึ่งผ่านไปครับ lap สองตามมาครับบอกเลยผมไม่ให้ใครแซงหรอกเออมันสนุกเลยคุณผู้ชมต้องลองมาเล่นดูครับโอ้โหบอกเลยว่าติดนะครับนะครับแล้ว drift ปาดไปหนึ่งทีไงฮะเห็นไหมโอ้โหอย่างเฟี้ยวไม่น่าเชื่อผมมีพรสวรรค์เรา drift มาเห็นไหมว่ามันจะมีร่องเล็กๆด้วยคุณผู้ชมนะครับตรงนี้มันจะเป็นร่องเล็กๆนะก็มันจะช่วยลดระยะทางได้นะครับเออต้องไปฝึกเพิ่มนะครับเพื่อที่จะจำความคุ้นชินกับ map ด้วยนะครับว่าแต่ละ map เนี่ยมันจะมีทางลัดตรงไหนให้บ้างนะครับนี่ครับ drift เห็นไหมพอ drift ปุ๊บนะครับมันสามารถกด boost ได้แล้วก็จะมีคะแนนตอนท้ายด้วยว่าเราทำคะแนน boost เท่าไหร่อุ้ยอันนี้ผมลืมเข้างานหยาบแล้วจะโดนตามทันไหมเนี่ยกด boost หนีก่อนเลยครับจัดไปครับแม่ตรงนี้แล้ว drift มาอย่างสวยโอ้โหเข้าโค้งอย่างงามนะฮะเอาละครับโค้งนี้สบายๆเบาๆโอ้โหนี่สบายนี่อืมโชว์ชนไปหนึ่งทีเฮ้ยนำอยู่ดูจาก map แล้วมันก็อยู่ไม่ห่างผมเท่าไหร่ครับแล้วตรงนี้ผมตกน้ำใช่ไหมตรงผมตกน้ำผมตกน้ำตรงนี้ได้ไหมเรียบร้อยแทกที่เดิมกด boost หนีก่อนว่ามันยากจังมาตรงนี้โอ้ยยัง control ไม่ได้ไม่เป็นไรครับกด boost ไปครับรัวๆรัวๆหนีเพื่อนก่อนแล้ว drift ไปสวยๆได้อยู่อันนี้ห้ามพลาดนี่ครับ turbo boost แล้วกดกดนี่ด้วยครับ flying boost หนึ่งทีใครทักเฟซมาไม่สนใจนะตอนนี้จะเล่นเกมก่อนนะครับแล้วสวยๆ drift โค้งนี้ ช่ำเหมือนเรียนมากดไนตัสเพิ่มแล้วอุ้ยทักมาอีกแล้วนี่ครับแล้ว drift เข้าไปทีที่สองครับโอ้โหอย่างสวยแล้วพุ่งตรงเข้าไปเป็นเส้นชัยโอ้โห number one เรียบร้อยโอ้โหทักแชทมารัวมากใครวะเนี่ยอืมนี่ฮะเรียบร้อยครับคะแนน drift ยี่สิบสี่ครับคะแนน boost นะครับ จัดไปครับแม่อ่ะเพื่อนๆเข้ามาแล้วครับแม่ drift เข้าโค้งมาสบายๆครับจังหวะนี้นะเรียบร้อยครับผมเข้าก่อนที่สองนาทีสามสิบเจ็ดวินาทีนั่นเองคุณผู้ชมนะครับนี่เลยฮะโอ้โห แชมเปี้ยนอย่างนั้นนี่มีถือแชมเปญด้วยนะนี่รถผมใช่ไหมรถผมเป็นรถชื่อ Assassin นะครับผมนะนี่ครับโอ้โหดู drift นี่โอ้ยผมแพ้เขาว่าเขา drift ไปยี่สิบหกครับผม drift ยี่สิบสี่นะแต่ว่า thruster ผมยี่สิบเจ็ดเลยนะครับแล้วก็มี stop หนึ่งครั้งนะครับผมนี่เวลาผมดีที่สุดนะครับแน่นอนนะครับว่าผมจะได้ค่าทองกับ อี เอ็กซ์ พี ด้วยตรงนี้เลยนะครับผม อ่ะนั่นก็คือโหมดคลาสสิกนะครับที่เป็นโหมดที่เรียกว่า Racing นะครับในส่วนของโหมด Battle นะครับเดี๋ยวไว้ผมเนี่ยทำให้ดูในคลิปหน้านะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะพาไปดูอีกหนึ่งโหมดก็คือ Story Mode นะครับจะเป็นโหมดของเนื้อเรื่องนั่นเองคุณผู้ชมนะครับเออมันไม่ได้มีแค่แข่งกับชาวบ้านไปทั่วนะครับมันจะมีเนื้อเรื่องให้เราคอยติดตามด้วย อันนี้ผมผ่านนะครับในเมืองที่หนึ่งมาแล้ว ซึ่งผมไปชนะเจ้านี่มานี่มาทอเรียบร้อยครับแต่ว่าแม่ยังเก็บ achievement ไม่ครบเดี๋ยวค่อยมาเก็บต่อนะครับซึ่งก็ตอนนี้มาที่เมืองที่สองแล้วตรงนี้เลย โดยแต่ละด่านนะครับก็จะมีเงื่อนไขการผ่านอยู่คือ อันนี้เนี่ยรางวัลเคลียร์ก็คือจะต้องจบภายใน top สามเท่านั้นนะครับจะได้รับเป็นบัตร S ตัวนี้จะเอาไว้ใช้ช้อปปิ้งนะครับพวกเสื้อผ้าเอ่ยนะครับหรือว่าแฟชั่นรถแข่งนะครับได้ที่หน้าร้านค้านะครับแต่ว่ามันจะมี challenge ให้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ตั้งใจเล่นฝึกฝีมือนะเพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ประสบการณ์ที่จะเอาไว้อัพค่าเลเวลของเรานะครับเนี่ยตัวนี้เยอะมากเลยคุณผู้ชมนะครับก็ไล่เก็บนะครับตามโหมด story ไปเรื่อยๆได้เพื่อที่จะอัพเลเวลนะครับแล้วก็ไปแข่งในสนามที่สูงขึ้นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโกเป็นทองนะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นคูปอง S เหมือนเดิมอันนี้เด็ดสุดคุณผู้ชมนะครับเน้นนะไปที่การฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็คูปอง S เพื่อเอาไว้ช้อปปิ้งนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะลองดูครับว่าผมจะได้ไหมนะ challenge จะมีอันดับหนึ่ง สอง สามนะครับซึ่งแน่นอนว่าอันดับหนึ่งเนี่ยได้ยากสุดนะครับก็ได้คูปองไปช้อปปิ้งด้วยลุยกันเลย มาเลยครับอ่ะ รายการ World Race จะเริ่มอีก สาม วัน เธอจะต้องซ้อมกับมืออาชีพแล้วแหละ ได้เลยครับ คุณไบรอนนะครับเฮ้ย นี่ผมเหรอโคตรหล่อเลย แอดทีวีนะครับอืมอย่างยี่เง่าหน้า ฉันยังไม่หายดีเลยนะ คนที่จะดังพอๆกับเธอได้เหรอ โอ้โห ก็คือ แอดทีวียังไงนะครับอ่ะโอเคครับเอนโซเฮ้ย คนนี้ทำไมเกมนี้ผู้ชายหล่อๆเยอะจัง มีผู้หญิงสวยๆไหมจะไปครับ สาม สอง หนึ่ง และชึบนี่ perfect อย่างรุนแรงหวัดดีเพื่อนเบียดได้นะครับ เบียดได้นะฮะ และ drift มาเห็นไหมภาพมันสวยนะเว้ยคุณผู้ชม แล้ว control ไม่ยากนะครับ บอกเลย คือคนที่อาจจะยังไม่เคยได้เกมรถแข่งเนี่ยนะครับ บอกเลยว่ามาเล่นได้นะครับ ลองแตะดูนิดเดียวนะครับ ไม่ยากเลยจริงครับ ดูอย่างผมดิยังเล่นได้ อุ้ยโอ้โหอุตส่าห์ติด boost ขึ้นมา ไปชนเพื่อนนะครับ และอุ้ยมันมี drift รอยแยกเห็นไหมมันจะมี drift ตรงรอยเล็กๆ อุ้ยคนนี้แหมมันเบียดผมไปเลยครับ แล้วกดในตัดหนีไปเข้าโค้งอย่างสวยงาม โอ้โห ดูฝีมือผม ไม่ธรรมดา เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เป็นโหมด elimination คือโหมดการกำจัดคนทีละคน คือคนที่อยู่ท้ายสุดเนี่ยคุณผู้ชมนะครับ มันจะถูกดีดออกจากการแข่งขันนะครับ อ่ะ เห็นไหมโคบี้ไปแล้วหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราต้องรีบหนีนะ เพื่อที่จะเอา achievement สามดาวครับ แล้ว drift มาจังหวะนี้ เอ๊ะ อย่างสวย ตรงนี้มี มี มีรอยเล็กไหมตรงนี้ไง ชึบ ได้ไหม นี่ เห็นไหมโอ้โห อาจจะไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะ ต้องฝึกเพิ่มนะ แม่ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในสนามมากขึ้นนะครับ อ่ะ elimination คนที่สองครับ ใครจะโดนต่อ ใครจะโดนต่อ สตีฟ สตีฟโดนเตะไปแล้วครับ โอเคครับ มาตรงนี้ อู้ย drift drift แรงไปหน่อย drift แรงไปหน่อย แล้วกระโดด ตรงนี้คุณผู้ชมนะครับ เห็นไหมมันจะมีทางแยกให้เล่นด้วยนะครับ บางทีจะต้องหาทางลับๆนะครับ นี่ฮะ speed boost แล้วกระโดดออกขวาปั๊บเข้าให้นะครับ นี่ครับ เวลามากระโดดเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะกด mini boost ตรงนี้ได้นะครับผมนะ เพื่อที่จะมาเล่นความเร็วนะครับสักนิดหนึ่งนะ เห็นไหมชึบนะครับ มันจะดีดตัวออกนะครับ ตอนนี้เอลวิสนะครับ อันดับสี่ถูกกำจัดออกไปเรียบร้อยแล้ว เอาไปนะจ๊ะ ครับแล้ว drift มาครับตรงนี้สวยงามแล้วพุ่งมาโอ้โหบอกเลยผมนี่ทิ้งห่างมากดูใน map เลยคุณผู้ชมนะครับเนี่ยสังเกตว่านะครับไอตัวโหมด story เนี่ยอาจจะยังไม่ยากมากในเบื้องต้นนะครับเออก็ให้เราเนี่ยฝึกเล่นไปก่อนนะครับกับตัว เอ ไอ แล้วก็เก็บของรางวัลต่างๆ ให้ครบนะครับเออเดี๋ยวคลิปหน้าๆนะผมจะมีเทคนิคการเล่นนะครับมาฝากเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวขอไป drift เพิ่มก่อนนะครับนี่เลยครับเห็นไหมหน้าจอมีเปียกด้วยลงน้ำเนี่ยก็มีเปียกเนี่ยอย่าลืมกด mini boost ด้วยนะครับแล้ว drift ให้สวยงามนะครับนี่ฮะเห็นไหมโอ้โหผมทิ้งห่างไกลมากนะครับแล้วตอนนี้ผมเหลือกับไอคนนี้ สอง คนแล้วไงนะครับสี่ สามนี่ผมจะชนะแล้วนะสาม สอง ผมฝึก drift ก่อนโอ้โหไม่ผ่านนิดนึงครับอ่ะเห็นไหมครับว่าโหมด elimination เนี่ยมันจะกำจัดทีละคนนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่เราเหลือคนเดียวเนี่ยคือเราชนะนะครับผู้นี้ฝีมือคือธรรมดามากอือหือรัฐบีขี้คุยมากนะครับช่วยส่งนักแข่งจริงๆมาได้ไหมอ่ะไม่เลวนี่ถึงเป็นแค่ฝึกหัดแต่เธอเนี่ยมันเก่งไม่เบาเลยนะอันแน่นอน นี่คุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดสามารถที่จะผ่านด่านพร้อมกับเคลียร์ achievement ได้นะครับก็จะได้ของรางวัลที่มากๆเลยนี่เป็นคูปอง S สองใบนะเป็น ยี่สิบ กับ ยี่สิบ นะครับแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี กับ Gold ด้วยนะครับจัดไปอ่ะนี่คือโหมด story นะครับมันก็จะปลดล็อกด่านถัดไปให้ด้วยก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับมันจะมีโหมดฝึกสอนให้ด้วยคุณผู้ชม ให้มาที่เมนู Academy เลยนะครับรูปหมวกกันน็อกตรงนี้นะครับนี่เลยก็จะมี สี่ rank นะครับนี่ก็จะมี level สิบนะครับเพื่อที่จะปลดล็อก rank ของ Rookie นะครับหรือว่ามือสมัครเล่นนะครับอันนี้ฝึกหัดเลยคือแบบ newbie สุดๆนะครับอันนี้มืออาชีพนะครับแบบมี experience ประสบการณ์แล้วแล้วก็ระดับมือโปรคืออย่างเท่เลยนะครับก็จะมีการสอบใบขับขี่ด้วยคุณผู้ชมนะครับให้มาที่เมนู tips นะครับตรงนี้คือจะเป็นที่สอนเรานะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำ combo หรือว่า skill ต่างๆนะครับพื้นฐานการทำ Double Boost นะครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แล้วก็ขั้นสุดท้ายคือ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู Boost ด้วยนะครับซึ่งมันจะสามารถที่จะกดดูได้แบบนี้นะครับเนี่ยทางเกมก็จะสอนเราด้วยนะครับว่าการใช้ Mini Boost นะครับสองครั้งหลัง drift ทำยังไงนะครับจะเป็นการใช้ Double Boost นั่นเองนะครับเนี่ยก็จะมีบอกอยู่นะครับการใช้งานนะครับใช้หลังจากการ drift รอบโค้งนะครับเนี่ยเปลี่ยนความเร็วเฉียบพลันนะครับอ่ะทีนี้นะครับวิดีโอเนี่ยก็สามารถดูได้อ่ะมาดูเขาสาธิตการ Double Boost ครับเนี่ย drift มานะครับปุ๊บนะครับกด หนึ่ง แล้วกด สอง เห็นไหมมันจะสามารถกดได้ สอง ครั้งนะครับทีนี้เขาจะสอนแบบละเอียดเลยคือเขาจะบอกวิธีการกดหักขวาเพื่อ drift นะครับอันนี้ปกติใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันต่อทำไงปุ๊บหักขวาเสร็จปุ๊บนะครับทีนี้ให้หักซ้ายด้วยองศาที่เหมาะสมนะครับเริ่มการจัดหน้ารถให้เหมาะสมคือการหักซ้ายแล้วก็ drift เพิ่ม คือมันจะมีการหัก สอง จังหวะนะครับปุ๊บทีนี้นะฮะให้ปล่อยปุ่มเมื่อ mini boost สว่างขึ้นนะครับก็กด mini boost ก่อนนะครับหนึ่งทีนะครับกดปุ๊บนะครับแล้วมันจะกดได้อีกทีหนึ่งนี่เลยครับกดอีกครั้งหนึ่งโป๊ะนะครับนี่มันจะขึ้นเป็น double boost คือ สอง ครั้งทำให้คนที่สามารถเล่นท่าได้อย่างแพรวๆเนี่ยสามารถที่จะทำคะแนนจากท่าได้เยอะนะครับแล้วก็ถึงเส้นชัยก่อนด้วยนะครับซึ่งมันจะมีอีกเยอะมากนี่คุณผู้ชมพื้นฐานคืออะไรระดับกลางครับจะมี snap boost braking drift นะครับ bump boost drift bounce ครับเยอะมากมือโปรจะมี slide drift นะครับ over drift แล้วก็ quick turn ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาดูในส่วนของโรงรถเราได้นะครับนี่เลยนะครับว่า รถเราสามารถปลดล็อกมาแล้วกี่คันนะครับนี่ก็จะมีในส่วนของตัว Assassin นะครับที่จะเป็นรถที่เขาให้มาตอนต้นเกมนะครับมีระยะเวลาการเล่นอยู่ที่ สิบ วันนั่นเองนะครับผมนี่เลยก็จะมีรถเท่ๆมากมายใครที่รักรถนี่บอกเลยว่าฟินแน่นอนนะครับรถอย่างเฟี้ยวเลยคุณผู้ชมนะครับก็เดี๋ยวอนาคตนะครับผมคงพยายามปลดล็อกมาเรื่อยๆแล้วก็มาลอง test รถคันใหม่ๆให้ดูแต่รถนะครับก็จะสามารถที่จะแต่งได้ด้วยเพิ่มเติมนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวผมยกยอดไปคลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าอันนี้เอาเป็นพื้นฐานก่อนว่าเกมเนี่ยมันเป็นยังไงรูปแบบการเล่นแล้วก็การ control คร่าวๆเลยนะครับในส่วนของเมนูต่างเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามแอดในคลิปนี้นะครับโหลดกันมาเล่นได้นะครับกับเกม Speed Drifter นะครับ by Garena ลิงก์ Download เนี่ยอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆประมาณนะครับจากเกม Speed Drifter ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วขอไปซิ่งก่อนเก็บเลเวลนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า